และนี่ก็คือเก้าอี้ Minion ลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Tengu ในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน มาแนะนำอุปกรณ์กันครับ นี่ฐานปลาดาวครับ กล่องอุปกรณ์ เดี๋ยวค่อยไปดูว่าข้างในมีอะไรกันนะ หมอนรองหลังแล้วก็หมอนรองคอสองใบ แบบนี้แขนอีกสองข้าง ไฮดรอลิกครับ ล้อเบาะรองหลังครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเต็มจะเป็นยังไงนะครับ และสุดท้ายเบาะรองตูดแสนสบายครับ ขั้นแรกครับ เราจะมาประกอบสองชิ้นนี้ครับ ตรงนี้นะมีเทคนิคนิดหนึ่งก็คือพอเราใส่ลงไปแล้ว ให้เราหมุนข้อมือบวกกับใช้น้ำหนักตัวเนี่ยกดลงไป มันก็จะเข้าง่ายขึ้นครับ ขั้นต่อไปไฮดรอลิกและปลอกไฮดรอลิกฟึบใส่ลงไปอย่างนี้ แล้วก็ใส่ปลอกครอบลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาประกอบเบาะรองนั่ง ให้เอาด้านหน้าเนี่ยหันเข้าหาตัวแล้วก็พลิกแบบนี้ จากนั้นเราจะใช้ตัวปรับอันนี้นะครับ ประกอบกันเข้าไปครับ โดยที่เราจะใช้ไขควงตัวนี้นะ ในการขันแล้วก็ในขั้นแรกเราจะใช้น็อตสั้นตัว ไอ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับให้เราวางตัวปรับเนี่ยลงไปบนรูนี่มันจะมีรูหนึ่ง สอง สาม และก็สี่ตรงนี้ จากนั้นให้เราเอาน็อตตัวนี้ขันรวมๆทั้งสี่รูก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งสี่ตัวสามารถขันเข้าไปได้ครับ จากนั้นพอใส่ทั้งสี่รูได้แล้ว เราก็ทำการขันแน่นได้เลยฮะเรียบร้อย จากนั้นเราจะเอาสองชิ้นแรกมาประกบรวมกัน โดยที่เราจะเอารูตรงนี้ยัดใส่ไฮดรอลิกตรงนี้นะครับ มาหมุนขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็ค่อยๆวางลงไปฟึบเป็นอันเสร็จขั้นตอนนี้ครับ ต่อไปเราจะประกอบเจ้านี่ครับ เบาะรองหลังเข้ากับตัวทีตรงนี้ ตั้งใจดูนะ ขั้นตอนนี้ประกอบผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะ มาเราพลิกมันลงแบบนี้เลย จากนั้นนะครับ เวลาเราวางตัวทีให้สังเกตว่าให้เอาตัวทีด้านที่มันแบบงอขึ้นแบบนี้วางลงไป แล้วเราจะใช้น็อตนี่เลยฮะ ตัว เค สามตัวยาวๆแบบนี้ครับ ขั้นตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องหมุนหลวมทั้งสามตัวเข้าไปก่อน แล้วเมื่อใส่ได้ค่อยขันแน่นครับโอเค พอหมุนเสร็จแล้วนะครับ ต้องให้มั่นใจว่าเหล็กตัวทีตรงนี้กับฐานด้านล่างเนี่ยขนานกัน เพื่อไม่ให้เวลาประกอบลงไปแล้วโครงสร้างเบี้ยว โอเคเปล่า ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะเอาปลายตัวทีใส่เข้าไปกับตัวปรับด้านหลังตรงนี้ อย่างนี้เลย ตรงนี้นะครับจะต้องใส่ให้มันเลยไอตัวที่มันเป็นตัวเวานิดนึงนะ เพราะว่าโครงสร้างที่แข็งแรงจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ทำการหมุนให้มันแน่นครับ อ่า แบบนี้เลย และก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมาประกอบเจ้านี่ฮะ แขน โดยเราจะใช้น็อตสี่ตัวสุดท้ายกับแหวนรองแบบนี้ใส่ลงไปฟึบแล้วก็ประกอบได้เลย โดยแนะนำว่าประกอบจากด้านล่างก่อนเลย แล้วเราก็แค่ใส่หมอนอีกสองใบก็เป็นอันเสร็จครับ และก็ใบนี้ อ้อแล้วก็ลืมไปขั้นตอนหนึ่งครับ นี่จะมีจุกดำๆอย่างนี้ อย่าลืมปิดจุกตรงนี้กันด้วยนะครับ เพื่อความสวยงาม
Potato?
และนี่ก็คือเก้าอี้มินเนี่ยนลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Tengu ในราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง อย่างแรกครับล้อที่ไหลลื่น พร้อมกับการปรับเอนนอนได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา และที่สำคัญครับ สามารถปรับลงและปรับขึ้นได้ตามใจชอบ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดตามได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
Oh, okay. Uh,